มึงจะมายืนแอคอะไรตรงนี้วะ
ผมไม่ได้ยืนแอคผมงอนลูกพี่ที่ทิ้งผมไว้เกมแรก
เออ เอาเถอะนะ จะทำทรงจะเริ่มเกมยังไงวะ เกมต่อไปจะเริ่มละ
เร็วๆดิลูกพี่เดินช้าอย่างกับเต่า
เออ รู้แล้ว จะรีบไปไหนวะ กูเดินอยู่เนี่ย
งี้แหละเล่นแต่กล้ามไม่เล่นขาโง่จัง
อ้าวเออ อยากโดนกล้ามอัดกำไหมล่ะ
ไม่เอาอะเดี๋ยวเจ็บตูด
ต่อกูด้วย เตี้ยแล้วเดินไวจังวะ
เร็วๆลูกพี่เร็วๆหน่อย
เออ กูรีบอยู
ถ้าเป็นเกมหนีฆาตกรพี่คงตายคนแรกเดินช้าแบบนี้
่
เออลูกพี่ผมให้พี่นำไปก่อนเลยนะ
มึงนี่มันลูกน้องกูจริงๆไอ้มือชิบหายนับเองดิวะหัวมึงออกจากเขา
พี่ด่าผมว่างอกแล้วผมให้หัวหน้านำทีมเองครับ
เออเออกูอะไรวะไอ้เหี้ย เชี่ยหลงทางวะ ทำไงต่อดีวะ ไอ้ขาวมันอยู่ไหนเนี่ย ทำเอารู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดเวลาเลยวะ อะไรตรงนั้นอ่ะ เชี่ยแม่ง อ้า แม่งเอ้ยทางตันเหรอวะ กูจะเกมนั่นจากทางอีก ประตูนี้ห้ามเข้าเหรอวะ แต่ถ้าไม่เข้ากูก็ตายดิวะ ขาวขอให้มึงปลอดภัยนะเว้ย กูไปละ
ลูกพี่ครับ ลูกพี่วิ่งไปไหนวะ วิ่งเร็วจังเลย ลูกพี่ได้ยินผมไหม ไอพี่เหี้ย หนาวหลังแปลกๆแฮะ เหี้ยแล้วไง เออคุณผู้จัดเกมครับ อย่าทำอะไรผมเลย ทำไมไม่ไปเอาลูกพี่ผมแพ้ล่ะ เขาเขาเขาดีกว่าเยอะ แล้วเราคุยกันได้ เออเดียวอ้า